สวัสดีครับกลับมาพบกับมือจกสายโหดอีกแล้วครับวันนี้ เราจะพากันมาถ่ายทำนะครับดดูทีมงานของมือจกสายโหดเวลาว่างครับ อันนี้ได้ยินข่าวนี้ครับไอ้นี่ครับมันจะไปตั้งทีมงานใหม่เป็นมือจกสายจนครับ
โอ้ มือจกสายจนมันเบาเด้อ
นี่ครับ กำลังมาดูงานครับขุดสระครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
รอดูนะครับสระเราจะเป็นยังไง
รอดูนะครับสระเราจะเป็นยังไงนี่คือ ทีมงานมือจกสายโหด นี่ครับ ย้ายรถมาถึงหน้างานแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะ ได้เดินแมคโครลงมาครับนี่ครับเราจะขุดสระตรงนี้ครับ กว้างสิบยาวสิบสี่ครับลึกสาม
stop stop เอาใต้เอาใต้เอามันมันลงหมด
ครับนี่ครับ อันนี้ ชื่อแรกครับ ผัวฟาร์มครับ
อีกแล้วเหรอ
อันนี้ชื่อหนุ่มครับ หนุ่มน้อยครับดัมซิ่ง อันนั้น ชื่อ ฮะ มีเถ่าแก่ตัวทักเข้ามาในเพจเขา เขาเขาจะว่าโอ้ฝีมือดีแท้ว่าท่าน เขาเจ้าเขาว่าเบิ้งซ่องดิ
ผู้ใด
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เสียเบิ้งเดี๋ยวไทยทำก่อน
เราหลายเถ่าแก่แห้งนี้แล้ววะ
อันนี้คือแดงครับ ผัวขี้ไก่ อันนี้คือเบียร์ครับมาจากพิจิตรครับ อันนั้นเมียโซเฟอร์มือจกครับ
เด็กครับเด็ก
ครับนี่ครับ ทีมงานมือจกสายโหดครับเวลาว่างครับนั่ง แกะยูคาเล่นครับ นี่ครับไม่รู้มัน รถดำจนเหลือแต่ล้อแล้วครับขนาดมอเตอร์ไซค์ก็ตะแกรงก็หลุดออกทะเบียนก็หายแล้วครับป้ายทะเบียนก็หายครับ
ป้ายทะเบียนก็หาย
นี่ชีวิตมันจะไม่เหลืออะไรเลยครับตอนนี้ครับ
ใส่หมดแล้วครับใส่หมดแล้ว ใส่หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว ตะแกรงก็ใส่แล้วแหม
แต่ตอนไหนครับ
ใส่แล้วดิ
อยู่ อยู่ไหนครับ
นี่นี่ใส่ของอยู่หน้ารถไง
โอ้ครับ เดี๋ยว
ถือไหม
นี่ครับกำลังจะไปเอา กำลังเตรียมรถลงแล้วครับนี่ครับใช้รถ ลากคันนี้ครับของ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ครับนี่ก็รถขุด ขนาดแปดตันครับ นี่ครับกำลังจะเอาลงครับ อันนี้ นี่กำลังจะเอารถลงครับ ย้ายมาถึงหน้างานใหม่แล้วครับ นี่ครับทีมงานมือจกสายโหดครับ นี่ครับสบายสบายเลยครับรถลากเราครับ
ตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้กดตัดตะไคร้แล้วก็ สบายสบายครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูการวิธีการเคลื่อนไหวรถอีกนะครับ โซ่เสียงด้วย นี่ครับ รถ รถลากครับ รถลากเราคันละล้านกว่าบาท ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมหน้างานอีกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ นี่ครับรถกำลังลงมารอทำการ การจกครับ นี่ครับจานแดงผู้ไหว้ ศาลพระภูมิครับ กำลังเดินลงมาแล้วครับรอทำงานครับ ครับกำลังเคลียร์พื้นที่นะครับกำลังจะเริ่มขุดสระครับ
กำลังเคลียร์ลิงก์นะ
กำลังเคลียร์ลิงก์ครับ
เอาถุงก็แขนนั่นไล่วัดไว้นะ
นี่ครับ
เริ่มมืดงานมื้อนี้บ่สองคนนี่ แดงเริ่มงานมื้อใด
ผู้ใด ผู้ใดหยุดผู้ใดผู้ใดยินข่าวว่าผู้ใดไปร้อยเหรียญเนี่ยแต่ละคน
เมื่อวานบ่ได้อยู่ บ่ทันได้มีผู้มาจักเทื่อมีมื้อนี้ล่ะ
อ่า
อ๋อ
ว้ายมาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดจังซี่แหม่
มาอยู่มาอัน
เมื่อเมื่อ
เบิ่งเบิ่งคุย
มือแรกนั้นมาเบิดมืออยู่
บางทีก็
เบิ่งคุยให้มันเข้าใจนะ
มือแรกมาเบิดมือ
บาทจะเอาชุดที่ตอบจากไหนบาทเนี่ย
คือจังแบบว่า
แต่ละคนบาทเนี่ย
อ๋อข่อยบ่เกี่ยวข่อยลากกลับบ้านแล้วบ่เกี่ยวกัน
คือเฮ็ดงานเฮ็ดงานอยู่หั่นนะ
นั่น
ข่อยข่อยไม่ได้ร้อยนี้ไหม
เบิ่งละคือยังเฮ็ดงานอยู่นั่นจังซี่นะบ่ให้จ่ายค่าแรงซุมแหล่จังซี่แหมแต่บ่ให้จ่ายค่าแรงแหล่ผู้
เออ
เอาขันมาเพิ่นก็ให้คือเขาความหมายหั่นน่ะ
ใดที่บ่ได้เฮ็ดงานเลย บ่ บ่บ่ให้จ่ายเพราะว่าแล้วบ่ได้ไปจังซั่นน่ะหั่นล่ะ
เออก็เข้าใจกันอยู่นั่นแหละ
เพราะว่ามันมีแต่แมคโครเฮ็ด
เออ
เออ
เอา ขันย้ำสิไปเอิ้นรวมทีมมันก็ยาก
บ่มันบ่ได้ยากหมายถึงว่า
เทียบพวกตัวไปติดงานลากไม้ลากหยังเดีย
บ่ได้ไปเอามันนั่นก็ไปลากไม้ล่ะแต่ว่าบ่ได้มาหั่นล่ะ
นั่นแหละ
หั่นล่ะก็ไปลากไม้ก็บ่ได้ว่ามาเอาค่าแรงนำเพิ่นดิ
นี่
อันนี้
เมื่ออันเมื่อ
อันนี้ก็ว่าให้มันเป็นเดือนแล้วมันบอก
มันว่า มันว่าเฮ็ดแค่สี่ชั่วโมงถามตัวมันแม่นอีหลีบ่ได้
โอ้
สิบสี่ชั่วโมง
อ่า
จะมาคุยต่อ
สี่ชั่วโมง
อ่า
นับรถนี่ฮอด
ได้แล้ว
สี่ทุ่มเนี่ยกันว่าสั่น สินั่งเป่านับกันละทีเดียว
กำลังเคลียร์ลิงก์ครับ กำลังกวดทำพื้นที่เคลียร์ แต่งครับเราเพิ่งมาถึงนะครับเราจะมีการทำขุดสระนะครับ
เพิ่มอยู่บางอันนึงเลยเด้สองเที่ยว
ลึกสามเมตรกว้างสิบยาวสิบสี่
ลงมาในซอยน่ะ
เอ๊ะเงินตัวนั้นนั้น
ครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe มือจกสายโหดด้วยนะครับ
ตัวนั้นก็ห้าบาทนั่นละ
นั่นไผเด้
จะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ไล่ไล่ถูกกัน
ไปไปถือแต่มาไปมาว่า
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืม
ดันไปเยอะจริง
ให้กำลังใจ F
ไล่ถูกไล่
เอฟ ซี เยอะๆจะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ไล่ไล่แยก
อ่า
คลิปนี้ผมขอลากันก่อนครับยาวแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะถ่ายให้ดูตอนหน้าใกล้จะเสร็จนะครับ
แม่นเป็นสาวนี่นะ
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ
นั่นแหละมาถือบ่
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ
ต้องอะไร
คลิปนี้ลากันก่อนนะครับสวัสดีครับ
นั่นแหละพี่นางอยู่อยู่แถวนั่นแหละ